สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายพาเขาไปคือเก่าแล้วจ้ะเบิ่งปลาข้างหลัง เก็บเห็ดคือเก่าจ้ะไปจ้ะไปลุยกันกับยายจ้ะ เห็ดขอนสนจ้ะบ่เคยเกิดจักเทีย ข้างบ้านยายจ้ะ ยายตัดต้นไม้ต้นนี้ออก ประมาณ2 ปีแล้วจ้ะมาปีนี้ปีที่3จ้ะกำลังขึ้นเต็มเลยเบิ่งนะ เบิ่งจ้ะ พุ่นอีกจ้ะ กำลังจุ่มๆมันขึ้นน้ำหากใหม่เนาะจ้ะเนาะ อุ้ยงามจ้ะหลายพร้อม แต่ว่ายายโดนัทบ่เคยกินเลยจ้ะ ว่าเห็นแต่เขาเจ้าเก็บเนาะจ้ะเนาะ พุ่นจ้ะ กำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้องเลย พุ่นหากยังไปหอดข้างในขึ้นหอดข้างในพุ่นจ้ะ แต่อันซ่อนค่ะนะ กำลังขึ้นหลายเลยจ้ะพี่น้อง พ่นหญ้าขึ้นมาหน่อยๆก็มี เห็ดขอน นี่จ้ะ ขอนสนกำลังออกจ้ะ เต็มเลย โอ้ เดี๋ยวแว่นตาลิด ไหน ขอนสนเต็มเลยจ้ะพี่น้อง นั่นจ้ะ พุ่น กำลังขึ้นเต็มเลย ข้างพี่อีกจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เก็บเห็ดผึ่งหวานเนาะพอขอนสนเต็มอยู่ นั่นจ้ะ กำลังหม่นดินขึ้นมาก็มีจ้ะ แล้วก็พี่จ้ะ นี่ขอนสนของแท้นะจ้ะ มันอยู่น้ำหากสนนะจ้ะ เบิ่งเนี่ย แล้วก็พี่จ้ะ งามๆเลยจ้ะเป็นจุ่มๆอยู่เป็นกอเป็นกออยู่จ้ะ มันเหงาสนจ้ะ เต็มเลยพี่น้อง แต่ก็บ่เคยกินเนาะจ้ะเห็นแต่เข้าเจ้าเก็บ เบิ่งเหงานี่จ้ะ เพิ่งออกเบิ่งแหน่ น้อยๆเต็มเลยเนี่ยเห็นบ่ ขอนสนของแท้จ้ะ ว่าไงจ้ะพี่น้องเห็ดขอนสน แต่อ่อนซ้อนเนาะ ปุ่นอีกจ้ะทางเทิง เป็นกอเป็นกออยู่จ้ะ เบิ่งจ้ะ งามแฮง พู้นก็มีจ้ะ ขอนสนของแท้จ้ะ เพราะว่ามันเกิดในเหง้าสนเนาะจ้ะเนาะ นำฮากสน จ้ะ แต่อ่อนซ้อน ยายโดนัทบ่เคยกินเนาะจ้ะก็เลยบ่กล้าเก็บ แต่ว่าก็รู้อยู่จ้ะว่ามันเป็นเห็ดขอนสน เพราะว่ามันเกิดนำเหง้าสนจ้ะ งามแฮง ดอกตุ้มๆเลยจ้ะ อ่อนๆ ถ้าแม่นผู้เขาเจ้ามักกินก็เขาเจ้าก็สิมาเก็บอะเนาะจ้ะ แต่อยู่แถวยายอยู่นี่ บ่มีคนกินจ้ะเห็ดอันนี้ เห็ดขอนสนนี่บ่มีคนกินเลยจ้ะ แต่ว่าคนที่เก็บเห็ดก็มีแต่ยายโดนัทกับหมู่อีกคนหนึ่งเนาะจ้ะ ที่เข้าป่าเก็บเห็ดมีสองคนแค่นั้นแล้วก็บ่มีผู้ใดกินพร้อมจ้ะ เห็ดขอน เนี่ยจ้ะพี่น้องเอ้ยออนซอนนำข่อยบ่หมู่เจ้า หลายคักเห็ดขอนสนแหม ทุกปีบ่เคยเห็นหลายปานนี้จ้ะ ปีนี้หลายคัก กำลังขึ้นเต็มอยู่ นี่จ้ะต้นสน หุ่นเห็ดขึ้นเต็มเลยพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะงามๆจ้ะ ของแท้จ้ะของแท้ เบิ่งจ้ะมันขึ้นนำฮากสน เต็มเลยพุ่นน่ะ เฮ้ย จั่งใดสิกล้ากิน อ่อนๆเด้จ้ะนี่ อ่อนๆเลยเนี่ย เพราะว่าเพิ่งขึ้น นี่จ้ะ ฮากสนเดไปทางใดมันก็เต็มไปนำเลย เบิ่ง ขอนสนของแท้ ทางนี้จ้ะ มีแต่อ่อนๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ ตุ่มๆ อยู่ข้างใน เอ้ย อ่อนซ้อนแฮงเด้ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ออนซอนซอยข่อยแหน่หมู่เจ้า ยังไงจ้ะ ข่อยละออนซอน หมู่เจ้าออนซอนนำข่อยบ่ เห็ดขอนสนของแท้จ้ะ ตุ้มๆ งามๆ เลยเนี่ย เพิ่งสิขึ้นจ้ะพี่น้อง อ้อมต้นสนเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะเบิ่ง ปาด เอ้ย สิลองเก็บไปกินเบิ่งซะบ่ เบิ่งจ้ะ ฮากสนเดไป เกิดตามฮากสนไปพุ้น แต่มาออนซอนคักแท้ มีแต่ดอกงามๆ พร้อม อ่อนๆ แหม เป็นตาแซ่บพร้อม อ้อมต้นอยู่หั่น เรื่องฮอยยายเหยียบว่าหั่น ผ่านมา <laughs> เกิดนำฮากสน นี่เนี่ยจ้ะ งามๆ เลย ไปเก็บไปกินลองเบิ่งซะบ่ มันก็กินได้ล่ะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดขอนสนเนาะ เขาเจ้าก็เก็บกินอยู่ แต่ว่าเราบ่เคยกินนี่ติ เนี่ย เป็นกอเป็นกออยู่พี่น้องป้องปาย ต้นสนเด้จ้ะเนี่ย เนี่ยต้นมัน เห็ดเกิดอยู่เหง้าเลยจ้ะ อุ้ย ออนซอน จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยายสิกลับบ้านแล้วจ้ะ ได้อยู่จ้ะ ได้หลายเติบ โอ้ย เมื่อย อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งป่าจ้ะ ชมความงามของป่า สูงสูงจ้ะ ต้นสน เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ กลับบ้านกัน บ่แน่ยายอาจสิไปลงเรือตกปลาต่อเนาะจ้ะเนาะ รอเบิ่งจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ติดตามยายต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า